ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์คนชัยภูมินะคะ อาจารย์คนชัยภูมินะคะ เพิ่นให้มาเลขติดบนล่างกับเขานะคะแล้วก็เลขหลักร้อยกับเขานะคะข้อมูลเก่าอยู่ในห้องนะคะนนทิยาเขาห้องก็ได้ เพิ่นบอกว่าเลขหลักร้อยสิบเอ็ดงวดยังไม่เคยหลุดนะคะ เลขหลักร้อยนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เขาแปดนะคะ งวดนี้งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองนะคะเขาก็มาลุ้นน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะ เลขหลักร้อยสี่ตัวนะคะ แล้วก็เลขสามตัวบนพ่อเราจะให้หางเดียวนะคะสามตัวบนให้หางเดียวเน้นๆนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมิ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกนะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
โอ้
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงค่ะโชคดีบ่
โอ้ยบ่บ่บ่ได้โชค
เป็นหยังค่ะเลขก็มีเขามีรถค่ะ
ครับ มันเข่าแต่เลขวิ่งซื้อ
ค่ะ
ครับ มันเข่าแต่เลขเด่นเลข
เลขอันจังได้ออกตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่างอึดตัวออกค่ะให้
เออ
ยังว่าออกล่างแล้วก็ถ้ารุ่นบนรุ่นบนยังว่าออกตัวเดียวกัน
จับมาถือ เออ มันมันก็ให้อะไรก็สองเจ็ดที่คือไม่เมื่อก่อนสี่เจ็ดสี่
ค่ะ
สองเจ็ดสี่เจ็ดใช่ไหมบนก็วิ่งเจ็ดแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
หนูข้อมูลมันอยู่
ก็จะ
อยู่ในห้องหนูเข้าห้องบ่ได้ลูกมันล็อกห้อง
ครับ ครับ
วันนี้พ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่ค่ะ
ครับเห็นแล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ หลักร้อยมันวัดที่สิบสองเนื้อวัดนะ
หลักร้อย
ครับ หลักร้อยวัดที่สิบสองคุณนะสิบเอ็ดพันนะเด้
งวดที่สิบสอง
ครับสิบเอ็ดพันแล้ว มันเข้าแปดเด้หลักร้อย
งวดที่สิบสอง
ครับตัวนี้
หลักร้อยตัวใดค่ะพ่อ
ชุดเด็ก
ฮะ
ชุดดีบอ
อ๋อหลักร้อยไหม
ครับ หลักร้อยมีตัวนี้มีเจ็ด
มีเจ็ด
แปด
มีแปด
เก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
ครับนี่แหละ ทีนี้ชุดผสมเด้อ
ค่ะ
ชุดนี้ผมบ่บ่บ่ได้แยกเลยชุดน่ะชุดผสมบนล่างเด้อชุดน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้แยก เลขติดบนล่างมีหก
เลข ติด บนล่าง
มีเจ็ด
มีหก มีเจ็ด
แปด
มีแปด
ครับ
เน้นตัวได้ค่ะพ่อ
ยามคนเน้นเนาะ ตัวนี้จับคู่เด้อ
ค่ะ
เออจับคู่มันที่มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเด้อปากตัวหนึ่งตัวที่หกปากเอา บนล่างผสมทุกเนี่ย มี หกเก้า
หกเก้าค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
ฝากตัวนี้เด้อ
ค่ะ
ฝากเจ็ดเจ็ด ฝากเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
กันเจ็ดเจ็ดเลย
เน้นชุดใดค่ะพ่อ
เดี๋ยวที่เนียนเด้อเอาเอาเลขสามตัวจากหางเนาะ
ค่ะ
เลขสามตัวในหางฝากมาหางหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ด สองเจ็ด
เท่านั้นละฝากหางเดียว ที่นี่
สามตัวหางเดียว
ที่เนียนเด้อ
ค่ะ
ที่เนียนเลขล่างเนียนสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับก็นั่นแหละเนียนเลขล่าง
เน้นล่าง
ครับ
เน้น เน้นชุดเดียวบ่พ่อ
ครับชุดเดียวนี่แล้วเลขล่างอ่ะ
บนบ่เน้นมันบ่ค่ะ
บอครับโมเน่นหลักบนให้หาหลักร้อยเจ้ารถเนี่ยหลักร้อยมันอยู่เชียร์ที่ตัวนั่นแหละ
มีมี มีซ้ำนี่มันบ่ค่ะพ่อ
นะครับ
เบิดแล้วมันบ่ค่ะ
ครับหมดแล้วครับ
อ่านนทิยาขอทวนเลขพอจักน้อยหนึ่ง นะคะ อาจารย์คนชัยภูมิงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหก เลขหลักร้อย งวดที่สิบสองเข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวด งวดนี้งวดที่สิบสองมี หลักร้อยมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์ เลขติดบนล่างมีหกมีเจ็ดมีแปดตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับครับ
สำหรับเลขสองโตสามารถซื้อได้บนล่างมีหกเก้า สองเจ็ดสี่เจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด เน้นสี่เจ็ดล่าง เลขสามตัวพ่อให้หางเดียวชุดเดียวคือเจ็ดสองเจ็ดตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับ
เอาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้พ่อโชคดีถูกรางวัลใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนชัยภูมิหรืออาจารย์ชัยภูมินะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกนะคะเพิ่นก็ให้ ให้เลขสามตัวแค่หางเดียวนะคะ วันนี้เพิ่นบ่แยกบนแยกล่างเลขสองตัวสามารถซื้อได้บนล่างนะคะ เลขสามตัว เอ่อเลขหลักร้อยนะคะ เลขหลักร้อยนี่พ่อเราบอกว่าสิบ สิบเอ็ดงวดยังบ่ทันหลุดเลยนะคะ ผู้ใดมีเลขสองตัวบนหาหลักร้อยใส่จัดคู่นี้เลยเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ หลักร้อยยังไม่เคยหลุดนะคะ มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์หลักร้อยนะคะ นะคะ เพิ่นจับเลขติดมาเลขติดบนล่างมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะ เลขสองตัวพ่อแล้วก็จับคู่ให้หกเก้าสองเจ็ดสี่เจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ เน้นที่สี่เจ็ดเน้นล่างนะคะ เลขสามตัวพ่อแล้วให้มาชุดเดียวคือเจ็ดสองเจ็ดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ ผู้ใดมักหลักร้อยก็เอาไปเลยนะคะ หลักร้อยมีสี่ตัวนะคะ ถ้าได้เลขสองตัวบนมากกับหลักร้อยก็มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์นะคะ นะคะ แนวทางของพ่ออาจารย์คนชัยภูมินะคะ นะคะงวดที่ผ่านมาหลักร้อยค่ะ เขานะคะ แต่ว่านุ่นที่ยากเขาห้องบ่ได้ลูกมันล็อกห้องนะคะ จะเอาข้อมูลเก่ามาให้เบิ่งเขาบ่ได้นะคะเพิ่นโทรมาก็ตั้งกล้องเลยนะคะ นนทิยาขอจบคลิปแนวทางของพ่อคนชัยภูมินะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ